หลังการย้ายราศีของพระราหูที่จะเกิดขึ้น อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของโชคลาภสำหรับบางท่านที่ราหูให้คุณต่อดวงชะตา งานจะมีปัญหางานหนัก แต่สภาพการเงินก็ยังมีกินมีใช้นะครับเหลือใช้เหลือจ่ายสบายๆราหูไม่ใช่เป็นดาวที่ให้โทษอย่างเดียวสำหรับบางคนบางท่านก็ให้คุณบางโอกาส บางช่วงเวลาก็ให้คุณกับเราได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะสามารถปรับตัวไปตามดาวราหูที่เข้ามาส่งผลกระทบต่ออิทธิพลต่อดวงชะตาของเราได้อย่างไรบ้าง อันนั้นล่ะคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องรับทราบนะตรงนี้ไว้ ด้วยความที่ดวงชะตาของท่านเป็นคนที่มีความอดทน มีความขยัน เป็นพื้นฐานเป็นทุนเดิมต่อดวงชะตาอยู่แล้ว ดังนั้นผมมองว่าท่านยังสามารถผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ ในแนวทางแก้เคล็ดและการปรับตัว ท่านอาจจะบูชาราหูก็ได้ บูชาพระเสาร์ได้ บูชาพระปางนาคปรกตั้งไว้ที่ทำงานเพื่อแก้เคล็ดตามดวงชะตาได้เช่นกัน ก็เป็นอันขอจบการทำนายดวงชะตาของชาวราศีพฤษภไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ